อังอยู่ที่ฝั่งปอยเปตนะทุกคนอยากให้คนเห็นรถรถสาธารณะจริงๆก็คือรถเนาะรถรถที่เวลาเราใช้นะโดยสารไปนู่นไปนี่นะคะเริ่มจากฝั่งเลยเนาะฝั่งปอยเปตนะคะ มาถึงตรงนี้อาจจะไปโรงแรมหรือจะไปตลาดน้ำพุนะทุกคนคะที่นี่นะเขาจะมีรถอย่างเงี้ยค่ะนะการบริการนำเที่ยวแต่แต่ละครั้งก็ราคาต่างกันไปก็ประมาณหลักร้อยนี่แหละค่ะ จากร้านนี้ไปตลาดน้ำพุอีกประมาณ สอง กิโลนะคะ ทุกคนจ๋า พี่อังอยากให้เห็นบรรยากาศนะยามค่ำคืนที่ปอยเปตนะคะ ตอนกลางคืนสวยไหม สวยเนาะสีสัน สวยงามตระการตามากเลยจ้ะ วันนี้ถือว่าอากาศดีมากๆนะคะ ไม่เจอฝนจ้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปตลาดน้ำพุกันนะคะ อันนี้คือโรงแรมกาแล็กซี่นะคะเฮ้ยเปิดไม่ได้ <laughs> โอเค เปิดแบบนี้นะ ว้าว มาถึงตลาดน้ำพุเป็นที่เรียบร้อยทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่อังพาทุกคนพาไปเที่ยวตลาดน้ำพุกันนะ